มาแล้วเขาบอกว่าสุกี้ตี๋น้อย นี่อะไรอะ เมนูราเมน นี่ค่ะ FC เขาบอกว่าสุกี้ตี๋น้อยอยู่นี่แซ่บ ฉันจะลองมาเปิดพิสดารเนี่ย สุกี้เทอร์มินอล สุกี้เทอร์มินอลอยู่ไส เขาเรียกว่าสุกี้ตี๋น้อย เออ นั่นแหละ อ่านจังใดก็ได้ ขณะอ่านยังแบบว่าคนฝรั่งเขาก็อ่านสุกี้เทอร์มินอล บ่แม่น เขาเรียกว่าสุกี้ตี๋น้อย โอ้ นะ มึงมีเทอร์มินอลนะ TEE ตี๋ NOI ตี๋น้อย ตี๋น้อย เออ ไข่หวานบ้านซูซิก็มี มาค่ะ FC วันนี้เราก็จะมาลองเปิดพิสดารนะคะ สุกี้ตี๋น้อย แล้วเอาอะไรมาวางไว้ไม่ให้ฉันจอดเนี่ย สุกี้ตี๋น้อยจอดรถได้ตรงไหน สระบุรีหอบหิ้ว ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ว่าซั่น เห็นกันละบ่ อ้าว ขับรถเข้าไปในร้านเลย เขาบอก เอ้า รอคิวหรือไงน่ะ นั่งกันน่ะ ป๊าด ปานนั่นติสู คนหลายปานนั่นติ เอาไปจอดรถน่ะในร้านเลย ขนมเบื้องทานระหว่างรอคิว เออ ดีดีดี มันจัดมาอย่างนี้ก็ดีป่ะ เดี๋ยวเราไปรอหลังร้าน มีรอคิว ป้าสู คนหลายปานนั่นดิ ฉันก็มักแฮงเด้อ ไอ้ประเภทมารอคิวนี่ มันเร้าใจดีว่ะ ฉันก็งงว่าทำไมต้องรอคิวด้วยสุกี้ตี๋น้อย เป็นว่าโต๊ะมันน้อยหรือยังไงวะ คนมารอคิวนี่ อ้าว เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องว่ามากินสุกี้ตี๋น้อย ไม่ว่าสกลนครหรือที่ไหนส่วนมากต้องรอคิว เอาละ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันต้องรอคิววะ ถ้าอยากรู้คุณต้องไปจอดรถแล้วรอคิว เหมือนร้านไก่ยกครกเหมือนกัน อันไหนที่อันต้องรอคิวนี่มันสิแซ่บเด้ FC มันได้อารมณ์ตัว เออ แบบไปนั่งรอต่อคิวเหมือนแจกฟรีนี่ มันจะมีความรู้สึก โอ้ย ของเขาดีเว้ย ของเขาดีจริงๆ มันถึงต้องรอคิว <laughs> มีที่จอดรถไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว เหยียบเข้าไปเลย อึ่งน้อยเหยียบเข้าไปเลย จอด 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 ฝนจะตกฟ้าจะร้องฉันไม่สน ฉันจะไปรอกินสุกี้ตี๋น้อย ใครอยากกินกับฉันก็ตามมานะจ๊ะ เจ้านาย หามเลย ชีวิตดีๆ ฝนก็จะตก FC เห็นบ่ ฝนก็สิตก ก็บ่ย้านดอก ฝนจะตกฟ้าจะร้อง เราจะมากินสุกี้ตี๋น้อยป่ะ ไปกัน เดี๋ยวเอาขึ้นขาหยั่งก่อน เดี๋ยวเรากระเป๋าก่อน เราจะพาไปดูบรรยากาศหน้าร้านว่า การมารอกินสุกี้ตี๋น้อยนี่มันได้อารมณ์ดีนะ มันเร้าใจ เพราะว่าเฮาว่างพอดี บ่แม่นหยังดอก FC เป็นหยังก็ต้องมารอ สกลนครก็ไปรอหลายเทื่อแล้ว ต้องถ่าคิวก็หนี แต่วันนี้นะคะ เราก็อยากจะรู้ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องว่า เพราะอะไร เวลามากินสุกี้ตี๋น้อยเขาถึงต้องรอคิว มันพิเศษพิสดารยังไงวะ ฉันก็ชักเริ่มไม่มั่นใจตัวเองแล้ว ฉันก็อยากจะรู้ ว่าเพราะอะไรถึงต้องรอคิวกันขนาดนี้ ถ้าอยากจะรู้เราจะพาไปพิสูจน์โดยอึ่งน้อยพระเนจรพระเอก ข่อยนี่มักแห้งมักพิสูจน์นะจูติดกับบิ๊กซี เมื่อกี้ถามเขานะคะ จะกินซาบูบิ๊กซีไม่กินหรอกเพราะว่าซันอยากรู้เขาบอกว่าตีน้อยมันต้องรอนะจ๊ะเฮ้ยฉันชอบอะไรมันง่ายๆ มันดูไม่มีราคาดูฝนก็จะตก กินเสร็จก็ฝนตกฟ้าร้องเปียงเปียงเปียงอันก็สั่งอย่างนะ สั่งอย่างสาขา2เอออ่ะโอเคนะคะ เราจะมารอกินสุกี้ตีน้อยรอสัก1 ชั่วโมงกิน30 นาที <laughs> บอฉันอยากฮู้ว่าเป็นอย่างคนขึ้นนั่นเพราะว่ามันไปเปิดสาขาที่สกลอีซันก็ยังไม่ได้กินอีซันย่านเขาตีเอาย่านเขากระทืบก็เลยฟ้าวมา เพราะฉะนั้นนี่คือตึกตีน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นอีซันก็จะขอทำเป็นคลิปให้ดูไม่อยากไปรบกวนคนข้างในเนาะ ว่าเพราะอะไรเนี่ย women นะคะกับ men ห้องน้ำอยู่ข้างนอกฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมต้องรอคิวอ่ะแค่สุกี้อะฮะ เพราะอะไรต้องรอคิวที่มันน้อยมั้งสันวาเนาะนั่นคนทางในก็กินบสนสันเลย มึงถากระถาไปเพิ่นว่าเนาะเฮ้ยกูยังไม่ออกง่ายๆหรอกมึงนอนรอกันเลยอึ่งเออบ่เป็นหยังเดี๋ยวฉันไปถามมึงก่อนรอจากชั่วโมง ขันบ่เกิน5 ชั่วโมงก็จังรอ <laughs> โอ้ยชีวิตว้ายมันนั่งอยู่ข้างในอีกหลายโพดบ่ ป้าสูอันจังสั่นเลยบ่สู สูได้นั่งถากันจังสั่นเลยบ่ กูว่าบ่ไหวละมั้งกูว่าเนี่ยไปเฮ็ดคอนเทนต์ละออกดีกว่า เดี๋ยวไปถามเบิ่งก่อนอันรอโดนหลายสั้นบ่มันปานนั้นออกมามือหลังก็ได้ นี่ก็บอกว่าขนมเบื้อง อยู่ระหว่างรอคิว ทานฟรีระหว่างรอคิว ปิดไว้บ่มี ไปเข้าไปอ่อนอัวกัน เราก็จะมาถ่ายทำให้ดูนะว่าสุกี้ตีน้อยตีน้อย ตีใหญ่มีไหมจ้ามีแต่ตีน้อยนี่เรารอคิวปะสันสิเข้าไปแล้วเดี๋ยวบาทเนี่ย สุกี้ตีน้อย สั่งอาหารสุดท้ายตี 4:30เปิดตี 5มีนาคนหลายฉันเข้าไปเบิ่งจังซั่นนะกดออโต้ ดูสิโอ้โห เออว่ะ มารอจริงๆ เขาบอกให้นั่งรอเดี๋ยวฉันไปถามดูซิรอคิว จองคิว โหเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ จองคิวนานหรือเปล่าลูก อีกกี่ชั่วโมงนาที ของแท้ต้องรอคิวนะจ๊ะ FC คุณดูเอา
13คิวหน้าร้านค่ะระบุเป็นเวลาให้ไม่ได้นะคะ
อ๋อเหรอ ปกตินานไหมลูก13คิว
อ่าไม่แน่แล้วแต่ลูกค้าด้านในเลยค่ะลูกค้าไม่เท่ากัน
ข้าง ในทาน
ได้2 ชั่วโมง
โอ้13คิวนี่ปกติถือว่าเยอะไหมลูก
ก็ไม่เยอะเท่า
ทุกจังหวัดเลยนะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะก็เลยเยอะ
เหรอ ชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
แจ้งเวลาไม่ได้ค่ะลูกค้า
เหรอยังไงซื้อแล้วก็ต้องรอเหรอหรือว่าเอาแต่บัตรคิวเฉยๆยังไม่จ่ายเงิน
ใช่ค่ะรับเป็นบัตรคิวเฉยๆกี่ท่าน
ที่เดียว เอาบัตรคิวนะจ๊ะ FC เรารอเพราะว่าน้องเขาก็ไม่แน่ใจว่าจะนาน
รับบัตรคิวด้านนู้นค่ะ
นี่รับบัตรเกี๊ยวกุ้งอันนี้อะไรเนี่ยสั่งข้างในเหรอลูกเหรอ บัตรคิว
ด้านหลังจองคิวกี่ท่านคะ
เห็นไหมเนี่ยน้ำจิ้มนะถ้ารอคิวไม่ไหวก็มาซื้อน้ำจิ้มไปต้มกินเองที่บ้าน ใช่ไหม สุกี้ตีน้อยตีน้อยว่าแม่นตีใหญ่เด้อไปเฮาไปหาหม่องนั่งก่อน เมื่อยหลายก็นอนถ่าก็ได้บ่มีไผว่าดอก สนาสินอนถ่าก็ได้เออเดี๋ยวฉันจะมาไลฟ์สดนอนถ่าเด้อเลขที่ออก A057 นะจ๊ะ
ขอเชิญหมายเลข A049 A09
โอ้ย49แล้ว 50 49แล้ว50ก็ใกล้ๆแล้วอีก9คนบ่ต้องย่านดอกได้กินแท้ๆเลยเข้าใจไหม ไปสาขาไหนก็ต้องรอถ้าคุณไม่รอคุณก็กลับไปกินมาม่าที่บ้านเข้าใจไหมเออเอาดีเนาะ นี่นะดูประตูทางเข้าทางออก กวนตีนก็ไปยังสั่นละแล้วก็สิไล่เอาเออบ่เป็นหยังดอกถ่ายจังแต่มันจังสิถ่ายบ่ได้ ถ่ายข้างบนมันทำไมจะถ่ายไม่ได้นะ โมโหหิวละมั้งยายเออก็ประมาณนั้นแหละอีกตั้ง9คิวอ่ะก็เพื่อเป็นการฆ่าเวลาก็ทำคอนเทนต์ไปก่อนมีอะไรเปล่า โอ้ยกวนตีนนี้กูว่ามึงได้กินตีนก็ใคร 057นะคะเลขที่ออกไปซื้อหวยลาวหวยไทยรอก็ได้นะยังไม่ได้กิน เดี๋ยวลูกค้าเบื่อหน้าฉันก็รีบกินรีบหนีหรอกค่ะอย่าสินั่งทาไปพูดเขายังมาทากันได้ตั้งบัก10กว่าคิว ซ้ำ8 9คิวอย่าทำมาสะจมสะเอาะสะแอะเข้าใจไหมคะเดี๋ยวเราก็ ดูคนโน้นคนนี้ไลฟ์สดไปเลย เห็นไหม ให้กำหนดตั้ง2 ชั่วโมงนะฉันกินชั่วโมงเดียวฉันก็อิ่มอัดลาดแล้วไข่อึ่งลึงฉันมาเอาคอนเทนต์ไปงั้นแหละ เออฉันอยากชอบเปลี่ยนไงอร่อยไม่อร่อยฉันไม่รู้ฉันเบื่อซาบูเข้าใจไหม เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเวลาเขาคุยถึงตีน้อยโอ้ยบ่ฮู้จักดอกบ่ฮู้บ่เหี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นฉันต้องรอใครจะมาตามมานะคะ ตีน้อยสระบุรีไม่ออกอีกแล้ว2เห็นไหม โอ้ยเขามานอนหนีกันดอกค่ะเดี๋ยวเขาอิ่มเขาก็ออกค่ะเข้าใจบ่ค่ะ เออทำอะไรก็ให้รู้จักรอนะคะเดี๋ยวพบกันนะจ๊ะอันออกมาอีกแล้วเห็นไหม
ขอเชิญหมายเลข
เออ
B042 B042
นั่นเห็นไหม ว่าโดนดอกจ้ะใกล้แล้วทาไปแล้วนะโอเคเด้อซ้ำนี่กัน